ก็ขอสวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Tangkwa travel the world ซึ่งเป็นหนึ่งในช่องย่อยของเรานะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเที่ยวทิปทัวร์แมพ Google Earth กันที่เกาะลังกาวีค่ะ ซึ่งเป็นเกาะที่มีหาดทรายสีดำต้องสาบอยู่ด้วยนะคะ และคอนเทนต์นี้แนะนำมาจากน้องโบผู้ช่วยของพี่นั่นเอง มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพประกอบไปพลางๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาฟังข้อมูลเรื่องเล่าว่าเกาะนี้ต้องสาปเพราะอะไร อันนี้ก็จะเป็นในตัวเกาะนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ไม่รู้ว่ามีภาพบริเวณชายหาดที่เป็นเม็ดทรายสีดำหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นตึกแล้วก็สถาปัตยกรรมของเขานะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนทางด้านของ Street View นะคะ ก็มีอยู่หลายจุดด้วยกัน เอาเป็นว่าจะเลือกในโซนที่เป็นชายหาดแล้วกันนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นโซนที่มันเป็นทรายสีดำอะค่ะ อาจจะมีเสียงรถแทรกเช่นเคยนะคะ เนื่องจากว่าถนนเส้นนี้เขาวิ่งกันเก่งมากๆ ขนาดดึกดื่นก็ยังวิ่งกันอยู่เลย ตรงนี้น่าจะเป็นตรงกลางเกาะนะคะที่เป็นตัวเมืองนะ อย่างที่ทราบว่าเกาะเกาะนี้เนี่ยเป็นเสมือนเมืองเมืองหนึ่ง เดี๋ยวขอซูมออกนิดนึงนะคะ จะได้เลือกโซนได้ ด้านนี้น่าจะเป็นบริเวณหาดทรายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองลงไปดูก่อนนะเป็นส่วนของริมทะเลค่ะ แต่รู้สึกว่ามันจะมีช่วงภาพที่แบบผิดพลาดเล็กน้อย ดูสิเนี่ย โอเค มา เดี๋ยวเราลองหาจุดอื่นนะคะ วงกลมสีฟ้า สำหรับเกาะลังกาวีแห่งนี้นะคะ เป็นเกาะที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียเขานะ โดยตั้งอยู่ใกล้กับเกาะภูเก็ตของประเทศไทยบ้านเรานั่นเอง ตรงนี้เป็นโซนหาดทรายนะคะ แต่ว่าก็สีสันปกตินะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโซนที่เป็นหาดทรายสีดำตามคำร่ำลือมันอยู่โซนไหนของเกาะนะคะ เพราะเกาะก็ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลย และใดๆคือสตรีทวิวตรงช่วงชายหาดเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของ คำสาปที่เกริ่นตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ตามตำนานเนี่ยเขาเล่าว่าหลายร้อยปีก่อน บุตรสาวของพ่อค้าจากภูเก็ตที่ชื่อว่ามัสสุรีค่ะ เป็นเด็กสาวที่จิตใจดีแล้วก็เป็นที่รักของบุคคลทั่วไปเลยนะคะ ซึ่ง เธอเนี่ยได้แต่งงานกับองค์รัชทายาทเจ้าชายวันดารุสผู้ครองเกาะลังกาวีค่ะ และหลังจากนั้นก็ได้มีโอรสด้วยกันหนึ่งพระองค์นามว่าวันฮาเกมนะคะ และต่อมาพระมารดาขององค์รัชทายาทเนี่ยก็ได้กล่าวหาว่าพระนางมัสสุรีคบชู้ตอนที่สวามีเนี่ยออกไปทำศึกสงคราม นางจึงถูกตัดสินโทษประหารชีวิตค่ะ แต่ความพีคก็คือก่อนที่พระนางมัสสุรีจะสิ้นใจนะคะ ก็ได้อธิษฐานว่าหากตนนั้นบริสุทธิ์เนี่ยขอให้โลหิตไหลออกมาเป็นสีขาวสำหรับน้องๆเล็กๆนะคะ โลหิตแปลว่าเลือดนะ พร้อมหลังจากนั้นนะคะ นางก็ได้สาปแช่งไปพร้อมกันด้วยนะคะว่าขอให้ชาวเกาะลังกาวีเนี่ยประสบแต่ทุกข์ยากตลอด7ชั่วอายุคนเลยทีเดียว และในขณะที่คมกริชของเพชฌฆาตกดลงไปบริเวณคอนะคะ โลหิตสีขาวเนี่ยก็ได้พวยพุ่งออกมาสู่เบื้องบนค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระนางมัสสุรีเนี่ยบริสุทธิ์ไม่ได้ผิดอย่างที่โดนกล่าวหา เมื่อองค์รัชทายาทนะคะได้เสด็จกลับมาก็ รู้สึกเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่รู้ข่าวเรื่องของภรรยาของตนนะคะ จึงได้ตัดสินใจสละราชสมบัติทั้งหมด และพาโอรสของตนเอง กลับไปยังจังหวัดภูเก็ตบ้านเกิดของพระนางมัสสุรีค่ะ และหลังจากนั้นพวกเขาก็อาศัยอยู่ที่นั่นจนตลอดช่วงอายุ จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ และหลังจากนั้นทางด้านของพระราชมารดา ก็ได้รับผลของสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้นะคะ เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ค่ะ พระศพไม่สามารถฝังที่ใดบนเกาะของลังกาวีได้เลย เพราะว่าทรายเนี่ยจะดันร่างขึ้นมาอยู่เสมอเลยนะคะ เป็นความแปลกประหลาดมากๆ จนต้องกลับไปทำพิธีบนบานที่สุสานของพระนางมัสสุรี จึงสามารถนำไปฝังยังหาดทรายของเกาะลังกาวีได้ แต่สีของทรายค่ะ อันนี้คือความพีคที่เป็นคำสาปนะคะ มันกลับกลายเป็นสีดำทันที เมื่อถูกฝังลงไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาเล่ากันมานะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังอีกเช่นเคย หลังจากนั้นก็เลยเป็นที่มาของการปรากฏเม็ดทรายหรือหาดทรายสีดำในปัจจุบันค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีเป็นเพลงด้วยนะ รู้สึกว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งนะคะ ใครที่แบบอยากรับฟังข้อมูลในแบบรูปแบบเพลงเนี่ยลองไปหากันดูนะ โอเค แต่ใดๆคือ บรรยากาศสวยมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะหาโซนที่เป็นหาดทรายสีดำไม่เจอก็ตามนะ เอาเป็นว่าใช้ภาพประกอบตามนี้ไปแล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันอยู่โซนไหน แต่อันนี้ก็เป็นบริเวณหาดทรายเช่นเดียวกัน Street View ก็ค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเช่นเคยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องโบที่แนะนำมาด้วย รวมไปถึงถ้าอยาก support ให้กับพี่ Tangkwa เพื่อให้ช่องนี้ผ่านกฎได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ก็ Subscribe กับกระดิ่งช่อง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วมาเจอกันใหม่กับ Tangkwa travel the world คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย